นิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้านกำเนิดขึ้นเมื่อ 1 ตุลาคม 2531 เดิมเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ จัดพิมพ์โดยหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน ในชื่อมติชนบท เพื่อแจกฟรีไปตามจุดอ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน เทคโนโลยีชาวบ้านเปิดตัวนิตยสารรายเดือน ด้วยความมุ่งหวังนำเสนอผลงานของเกษตรกรตามท้องถิ่นห่างไกลมาเผยแพร่เป็นสื่อกลางบอกเล่านวัตกรรม เทคโนโลยีจากแหล่งข้อมูลสู่ผู้สนใจ เนื้อหาของนิตยสารครอบคลุมทุกสาขาอาชีพเกษตรกร ภาษาที่ใช้ถูกย่อยจนเข้าใจง่าย สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อส่งต่อไปยังเกษตรกร และผู้ที่หลงใหลในอาชีพเกษตร
สำหรับนิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้านเนี่ยผมมีความประทับใจว่าไม่ใช่หนังสือธรรมดาถือว่าเป็นตำราพิชัยสงครามด้านเศรษฐกิจเป็นตำราของเซียนของวิทยายุทธของผู้รู้
ผมติดตามหนังสือเทคโนโลยีชาวบ้านมาตั้งแต่ก่อนปี 2551 ก็จะต้องขอขอบคุณนะครับหนังสือเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับที่จุดประกายให้ผมได้มาทำสวนและก็ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้
ลึกละเอียด อ่านเข้าใจง่ายร้อยจริงๆ
เทคโนโลยีจาวบ้าน อ่านเข้าใจง่ายดีแต๊ๆเจ้า
ด้วยเหตุผลนี้ นิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้าน จึงอยู่ในความนิยมของผู้อ่านมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ก้าวเข้าสู่ปีที่ 35 นิตยสารเทคโนโลยีชาวบ้านยังครองแชมป์นิตยสารการเกษตรที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในประเทศ และทีมงานยังคงมุ่งมั่น ยืนหยัด สะท้อนงานพัฒนาการเกษตรของไทย พร้อมกับพัฒนาเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหาให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น เพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย และทันต่อเหตุการณ์ ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ไม่หยุดนิ่ง
นิตยสารศิลปวัฒนธรรม ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2522 ตลอดเวลากว่า 4 ทศวรรษที่ผ่านมา ศิลปวัฒนธรรมได้เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูลการค้นคว้าทางวิชาการให้กับสาธารณชนอย่างกว้างขวาง จากนักเขียนในช่วงเริ่มต้นเพียงไม่กี่ท่าน นิตยสารศิลปวัฒนธรรมได้กลายมาเป็นเวทีของนักเขียนนักวิชาการแขนงต่างๆทั่วประเทศที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ตลอด 4 ทศวรรษที่ผ่านมา ศิลปวัฒนธรรมเป็นนิตยสารทางวิชาการที่ดำเนินการโดยเอกชนเพียงเล่มเดียวที่ทำหน้าที่เช่นนี้ ทั้งหมดนี้จุดมุ่งหมายก็คือความก้าวหน้าของวิชาการและเพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวมตามเจตนารมณ์ที่บรรณาธิการได้แถลงไว้ตั้งแต่ฉบับปฐมฤกษ์
จริงๆแล้วเรื่องศิลปะเรื่องของวัฒนธรรม ทุกครั้งที่ได้อ่านหนังสือศิลปวัฒนธรรมผมก็รู้สึกว้าวไปกับทุกๆคอลัมน์ได้รู้โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราอาจจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาอีกแบบนึงพอในหนังสือเนี่ยก็จะมีแนววิเคราะห์มันน่าสนใจมากขึ้นผมเองก็เป็นคนทำหนังนะเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ด้วยสิ่งที่เรากำลังจะบอกกับผู้คนนั่นก็คือการที่จะรู้มันได้จริงๆก็คือการ research การไปค้นหาข้อมูลให้มันครบทุกๆด้านยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนทำ2499การครองเมืองตอนทำนางนาคตอนทำจันดาราทุกๆครั้งผมจะเปิดศิลปวัฒนธรรม
ผมเป็นแฟนศิลปวัฒนธรรมมาตั้งแต่สมัยอยู่ม.ต้นแล้วครับผมนิตยสารศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็รวบรวมให้ผมอ่านได้เรียนรู้ได้หลายอย่างเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประวัติศาสตร์นอกกระแสเนาะศิลปวัฒนธรรมก็เป็น ส่วนที่สำคัญมากๆเลยครับในการที่ shape ตัวผมให้เป็นผมอย่างทุกวันนี้นะครับ
ในโอกาสที่นิตยสารมติชนสุดสัปดาห์ก้าวสู่ปีที่ 43 ในฉบับวันที่ 28 ตุลาคม 2565 วาระสำคัญนี้มติชนสุดสัปดาห์จะยิ่งเพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหาให้เป็นนิตยสารอุดมปัญญามากยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการเสริมทัพนักวิชาการ นักคิดนักเขียน ผู้มีความรู้ ประสบการณ์ และมุมมองต่างๆ ที่มากขึ้น มาร่วมนำเสนอบทความพิเศษ บทวิเคราะห์ บทสัมภาษณ์ การเมือง เศรษฐกิจ สังคม บันเทิง กีฬา การศึกษา ศาสนา และเรื่องที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศ อย่างรอบด้าน เปิดกว้าง ลุ่มลึก ขณะเดียวกันยังครบครัน ครบถ้วนด้วยนักวิชาการ นักคิด นักเขียนชั้นนำของประเทศ อันมากด้วยความน่าเชื่อถือ รอบรู้ มีชื่อเสียงอย่างหลากหลาย รอบด้าน ทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่ มาร่วมสร้างชุมชนนักคิดนักเขียน ซึ่งยากที่จะหาอ่านที่อื่น
ก้าวสู่ปีที่ 43 นะครับ เป็นตัวแทนของผู้อ่านก็แล้วกัน พี่ๆน้องๆมติชนนะครับ กล้าแกร่งในการที่จะนำเสนอสาระข้อเท็จจริง แล้วก็ในแง่ของบทวิเคราะห์ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้อยู่คู่กับ สังคมไทยตลอดไป
มติชนรายสัปดาห์เนี่ยผ่านมา 40 กว่าปี สร้างประเด็นวิเคราะห์ที่มีความหลากหลายในประเด็นที่คนหลากหลายรุ่นยังสนใจอยู่ การเปิดพื้นที่ให้กับคนที่ไม่ใช่เฉพาะนักวิชาการที่ให้มีการแลกเปลี่ยน two way communication ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญที่ทำให้เราเห็นพัฒนาการของสื่อออนไลน์
ครบรอบ 43 ปีแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วยมากๆ อิงก็เป็นหนึ่งในแฟนของมติชนสุดสัปดาห์นะคะ แซวแบบเจ็บๆ คันๆ มันๆ นะ ก็มีหลายรูปแบบเปิดพื้นที่ให้สามารถมีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ หลายๆ ปกที่ออกมาเนี่ยเราก็รอคอย เราก็ยังเก็บอยู่ นึกไม่ออกจริงๆ ค่ะ ว่าถ้าประเทศไทยไม่มีหนังสือพิมพ์ข่าวมติชนสุดสัปดาห์ที่เปิดเสรีภาพ เปิดความคิดเห็นรอบด้านอย่างตรงไปตรงมาและมีประโยชน์
สำหรับ MatichonWeekly นะครับผมคิดว่าเป็นนิตยสารที่มีความทันสมัย นะครับมีความเข้มข้นแล้วก็มีความสนุกสนานครับทุกอาทิตย์เนี่ยเหมือนเป็นเสาหลักดังนั้นการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับระบบความยุติธรรมให้กับผมที่เป็นสมาชิกมาน่าจะ100 กว่าฉบับแล้ว2 ปีกว่าแล้วเนี่ย บางเรื่องเนี่ยเรื่องที่ในสภาเวลาคุยกันในระหว่างกินกาแฟในสภาเนี่ยมติชนก็รู้